ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสู่ผู้สู่คนครับผม
วับแวบวับแวบ 180 แล้วเด้อ
ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องของบ่าวสิงคานเนาะ แฟนพันธุ์แท้ครับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้เซียนไลเซียนยังครับพี่น้องของบ่าวสิงคานเนาะวันนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็ มาอยู่หน้าฐานบั้งไฟครับพี่น้อง
ไก่ตาบอด
อยู่บ้านเหล่าน้อย
ชนะก็มี
อำเภอค้อวังจังหวัดยะโสครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานเนาะ
มาแล้วครับตอนนี้ดังท่าน
ครับพี่น้องเซียนไลเนาะพี่น้อง ก็อย่าว่ากันครับพี่น้องการมักบ่คือกันเนาะผมเองบ่าวสิงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องของบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้มาแล้วก็ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับพี่น้อง นี่บั้งไฟที่อยู่ในฐานนะครับพี่น้องเป็นน้องกัปตันเนาะ เป็นทีมงานน้องกัปตันครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม ว่าทีมงานน้องกัปตันมื้อนี้สิบินได้สูงปานใดครับพี่น้อง
ติดตามด้วยน้องสไป
เอาเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมตอนนี้ก็อยู่ในฐานเนาะ กำลังตกแต่งบั้งไฟอยู่ครับพี่น้องกำลัง
ติดตามเทพดีเด่นเสมาหินครับเตรียมได้
มัดหางตกแต่งเนาะเพื่อความมาตรฐานครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม ว่ามื้อนี้น้องกัปตันเฮาสิบินได้สูงปานใดครับพี่น้อง
ขอให้ท่านไปขยับรถด้วยนะครับเนื่องจากรถ
เฮาก็มาเบิ่งในกันเลยกับบ่าวสิงคานครับผมมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่บ้านเหล่าน้อยครับพี่น้อง
ด้านในเพิ่นออกบ่ได้นะครับเพิ่นจะกลับบ้านมีธุระด่วน
อยู่อำเภอค้อวังเนาะจังหวัดยะโสครับพี่น้องมื้อนี้เนาะผมเองบ่าวสิงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานครับพี่น้อง
ครับพี่น้องทั้งยโส เลขรถ 29 นะครับ กจ
เบิ่งแล้วก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันครับพี่น้อง
29 ไปขยับรถด้วยท่าน
ว่ามื้อนี้น้องกัปตันสิบินได้สูงปานใดครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวสิงคานได้เด้อครับพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบ่าวสิงคานได้ครับผมมื้อนี้ผมเองก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับ จะได้รู้ว่าค่ายใดบินได้สูงได้ต่ำครับพี่น้องค่ายใดลำดาบบ่อยเฮาก็จะได้รู้จักจากคลิปของบ่าวสิงคานเนาะ ครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม ตอนนี้ก็น้องกัปตัน อยู่ในฐานเนาะเฮาก็รอเบิ่งในกันครับพี่น้อง ว่าทีมงานน้องกัปตันเฮาสิบินได้สูงปานใดมื้อนี้ สิผ่านบ่ครับพี่น้อง แฟนพันธุ์แท้ครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานครับพี่น้องเส้นไหลเนาะก็อย่าว่ากันครับพี่น้อง มักบ่คือกันเนาะคนเฮา
นรสิงห์เทพ
เบิ่งในกันเรื่อยๆครับบ่าวสิงคานครับผมพี่น้อง
นะพาทาเศรษฐี
จวดจาดมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็
ขอเอาใจซอยในมือต่อไปโอกาสต่อไป
มาบ้านเหล่าน้อยครับพี่น้องค้อวังอำเภอยะโสจังหวัดยะโสเนาะโอ้ว่าผิดว่าถือครับพี่น้องก็อย่าว่ากัน แดดก็ฮ้อนครับพี่น้องท้องฟ้าก็บ่เปิดปานใดครับพี่น้องท้องฟ้าบ่ค่อยเปิดปานใดเนาะมื้อนี้ เมฆต่ำ ดำหลัวครับพี่น้อง
มันของน้องกัปตัน
เมฆต่ำแห้งครับบั้งไฟขึ้นแป๊บเดียวก็น่าสิ แนมบ่เห็นแล้วครับพี่น้อง เมฆต่ำท้องฟ้ามืดจักหน่อยครับพี่น้องคล้ายๆฝนสิตกเนาะ ครึมๆครับพี่น้องบ่ค่อยแหลมปานใดมื้อนี้
ลาเลย
เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมว่า
ผู้มาทางไกลมาแรกกะรีสอร์ทเด้อ
น้องกัปตันมื้อนี้สิผ่านบ่ครับพี่น้องก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมนี่เนาะ
มักมองใดไปมองหัน
ฟ้าก็บ่ค่อยแจ้งปานใดแต่ก็สามารถเบิ่งได้จับได้กันแล้วพี่น้องเนาะ
สุดท้าย
เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมเนาะ ครับพี่น้อง ตอนนี้ อยู่ในฐานอากาศเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเหลืออยู่คนหนึ่งเนาะเดี๋ยวจังหน่อยก็ลงมาแล้วครับพี่น้อง อดใจรอจักนิดครับพี่น้อง จะได้ลุ้นในการว่าน้องกัปตันเขาสิบินได้สูงมาได้มื้อนี้
ขอทีมงาน น้องกัปตัน จงโชคดี
3 2 1ไป
ต่อ ปัญญา3 2 1ไป ต่อแก้ไขนะครับแก้ไขทัน นะ กับสิหมงกลสี ทีมงานของน้องกัปตันขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
โอ้
การเดินทางจังหวะแรกเนียบมากๆ
งาม ของเมฆดำเบิ่งกันนะหมง เพื่อนให้สัญญาณมาฟังนี่ ด้านซ้ายของก้อนดำใหญ่นี่ ได้ยินว่า นะจ้องไว้ชี้ไว้ กลางก้อน กลางก้อนดำ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วชัดเจนนะครับ กลางก้อนดำนี่ทุกท่านเด้อนี่
ให้ความสนใจนี่แม่
โอ้ยหาคักแล้วนะครับ
310 วิผ่านไป
บายมาก สุดขาวจำ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โยกวนอยู่ตลอดสำหรับทีมงานน้องกัปตันนะครับ กลางป่าขาวแจ้งนี่พี่น้องเหนือก้อนดำๆนี่ นั่นคือตำแหน่งหาง330 ผ่านไป
ขออนุญาตไปขึ้น100นะครับเบาดีเบาดี
ค่ายานะครับค่ายาเบาหวานนะครับ
คายา
ต้อมเอ้ยเอามาให้หมงเด้อ
บ่ให้บางที
ยอดเยี่ยม สำหรับทีมงานน้องกัปตันเอาเวลาในตอนนี้
50 ก็ผ่านแล้ว
350ผ่านไป
ครับหวานเจี๊ยบ น้ำผึ้งเดือน 5
ว่าเป็นไรได้เนาะ <laughs> แต่จังหวะสุดท้าย เวลา365